ช่วงนี้เดินทางบ่อยเหลือเกิน วันนี้เป็นอีกวันที่ต้องรับบทเป็นพลขับก่อนอื่นมาแวะที่นี่เลยครับ
ครับ
คาเฟ่พันไทยครับ มาแวะใช้สิทธิ์บัตรแดง เติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ออกลุยกันยาวๆครับ ระหว่างทางก็ไม่วายครับแสบตาเอายาหยอดตามาครับ
ลืม
ก็เลยใช้น้ำตาเทียมแทน ออกจากนครมา สิบโมงครับ มาถึงนี่บ่ายสามเที่ยวระหว่างทางด้วยครับ
แวะ
ก็เลยช้าหน่อย ตั้งใจมากินมื้อใหญ่ที่นี่เลยครับสุกี้ตี๋น้อย เลือกเป็นน้ำหม่าล่าแล้วก็ชาบูน้ำดำนะครับ นี่เลยครับที่ตั้งใจมากินนะ เนื้อออสหวานฉ่ำอร่อยมากครับ แทบจะไม่ต้องซดน้ำเลย ช่วงนี้ก็จะบวมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทั้งกินเยอะทั้งดื่มด้วยสภาพตอนนี้ก็ยังไม่สว่างเลยครับ
ส
เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อย กินของคาวเสร็จก็ต้องมาต่อที่ของหวานครับ เติมพลังงานมีพลังแล้วก็เข้าไปที่ตัวเมืองครับทีนี้ เข้ามาช่วงนี้รถก็จะติดหน่อยครับ ก่อนเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมก็มาแวะที่นี่ครับ มาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายย่อยอาหารไปในตัวครับ เดินทางกันต่ออีกไม่ไกลครับ เข้าไปเช็คอินแล้วก็พักผ่อนกันครับ ภารกิจวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็นพลขับเหมือนเดิม ส่วนนายจ้างผมก็เตรียมตัวติวหนังสือนะพรุ่งนี้มีสอบครับ ออกมาตุนเสบียงครับเผื่อหิวรอบดึก